ที่ดินแปลงเดียวนะครับที่คุณไม่ต้องเลือกระหว่างธรรมชาติหรือความสะดวกสบาย เพราะที่นี่นะครับให้คุณครบทั้งทำเลวิวทิวทัศน์และศักยภาพในการต่อยอดอยู่ในเมือง แต่ยังได้วิวเขาแบบ 180 องศา ถมแล้วเรียบร้อย พร้อมเข้าใช้งานได้ทันที และราคานี้นะครับหาไม่ได้อีกแล้ว กับที่ดินแปลงที่สวยขนาดเนื้อที่ 8 ไร่ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองนาลาย อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีนะครับ มาพร้อมการเดินทางที่แสนสะดวกสบาย ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่เดินทางมาจากถนนหมายเลข 3 หรือว่าถนนสุขุมวิทนั่นเองนะครับ จุดสังเกตหลักนะครับ ปากซอยจะมีปั๊มปตท.และให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยเทศบาล 29 นะครับ หรือว่าซอยวัดดาวเรืองนั่นเองนะครับ และลงจากถนนสุขุมวิทขับรถเข้ามาเพียง 1 นาทีเท่านั้น ตำแหน่งที่ดินนะครับจะอยู่ใกล้กับวัดดาวเรือง และแปลงนี้นะครับก็ปรับเกียร์เรียบร้อยสวยงาม สูงกว่าถนนด้านหน้าของแปลง พร้อมต่อยอดได้ทันที บรรยากาศโดยรอบรายล้อมไปด้วยวิวเขาแบบ 180 องศา อากาศที่นี่นะครับถือได้ว่าเย็นสบายลมเย็นตลอดทั้งวัน เหมาะทั้งอยู่อาศัยหรือว่าพัฒนาหรือปล่อยขายต่อในอนาคตก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ที่ดินทำเลแบบนี้นะครับให้คุณได้มากกว่าที่คิดแน่นอน รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน พร้อมใช้ชีวิตได้ทันทีตั้งแต่วันแรกที่คุณเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ปากซอยยังมีปั๊มปตท.เซเว่น คาเฟ่อเมซอน และยังอยู่ใกล้กับแมคโคร โฮมโปรเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น หรือว่าจะไปช้อปปิ้งนะครับที่เซ็นทรัลจันทบุรี ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ก็ขับรถเพียง 6 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับเจ็บป่วยไม่สบาย ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิริเวชเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้น และโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีเพียงแค่ 13 นาทีเท่านั้นเองนะครับ มั่นใจได้เรื่องการดูแลสุขภาพใกล้มือของคุณ หรือว่าถ้าคุณคือสายธรรมชาตินะครับ ที่ดินยังใกล้กับน้ำตกคลองนารายเพียงแค่ 5 นาที อุทยานแห่งชาติน้ำตกผิวเพียงแค่ 11 นาที สูดอากาศดีๆ ฟังเสียงน้ำตกสัมผัสป่าได้ง่ายๆนะครับ หรือว่าจะไปเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพักผ่อนนะครับ กับชายหาดและท้องทะเลก็เพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นเองนะครับ และอยู่ห่างจากตลาดผลไม้เนินสูง ใจกลางตลาดผลไม้ขนาดใหญ่ เพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าที่นี่นะครับมีครบทุกสิ่ง ครบทุกอย่าง คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มองเห็นโอกาสในด้านอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือผู้ประกอบการครอบครัวที่อยากมีพื้นที่ที่ชีวิตแบบเหลือๆจะพัฒนาเป็นรีสอร์ทโครงการบ้านคุณภาพ หรือว่าสร้างอพาร์ตเมนต์รุ้งผลไม้ ก็รองรับทุกไอเดียของคุณ และทำเลที่ดีแบบนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับขายในราคาเพียงไร่ละ 4.5 ล้านบาทเท่านั้น ที่นี่นะครับระบบสาธารณูปโภคครบครัน ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลง และพิเศษมากๆเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง พร้อมโอนให้ท่านทันทีเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับศักยภาพในมือของคุณ และต้นทุนที่คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่ม อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปนะครับ ผมจึงขอเรียนเชิญทุกๆท่านเข้ามาชมพร้อมสัมผัสกับที่ดินแปลงที่สวยแปลงนี้ สนใจติดต่อสอบถามกับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านตอนนี้เลยนะครับ โทร 099 926 6218 รีบโทรเลยนะครับ ก่อนที่ที่ดินแปลงที่สวยจะหลุดมือไป สวัสดีครับ